โอเคก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพาเพื่อนๆเปลี่ยนอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับผมหรือที่เรียกว่า Merchant นะครับผมซึ่งสำหรับใครที่เปลี่ยนอาชีพพ่อค้าครับจะต้องทำการเตรียมเงิน 1,000 ซีนีเพื่อเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับผมซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำการเก็บขยะจากใน map นี้เลยนะครับเก็บจากเนี่ยใน training ground ให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีมอนให้ดูเวลาเราฆ่ามอนได้เนี่ยมันจะ drop ขยะมาแล้วก็ทำการคุยกับผู้หญิงผมม่วงนะครับ กด sell แล้วก็ขายขยะไปเลยนะครับตรงนี้ตอนนี้ผมก็ได้มา7เซนีเราก็ทำการเก็บให้ครบ 1,000 นะครับผมเมื่อทำการเก็บครบแล้วนะครับก็ให้ทำการเก็บ level job ให้ level job 10 เลยนะครับแล้วก็ทำการ up skill ให้หมดเลย เมื่ออัพเสร็จแล้วก็กด apply ไปเลยนะครับผมจะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเลข9นะครับ ส่วน job ตัวละครเนี่ยจะเป็น job 10นะครับผม ต่อมานะครับก็ให้เราทำการเก็บเงินให้ครบ 1,000 เซนีเมื่อครบแล้วให้เดินกลับมาคุยกับ NPC คนนี้นะครับ ผู้ชายผมทองคนนี้คุยไปเลย แล้วก็เลือกหัวข้อข้าต้องการจะเป็น merchant นะครับผม แล้วก็เลือกหัวข้อที่2นะครับใช่ข้าต้องการที่จะไปยังสหภาพกดไปแล้วก็กดคุยให้เสร็จครับเขาจะส่งเราไปที่สมาคมพ่อค้านะครับผม เมื่อมาถึงนะครับก็ให้ทำการคุยกับคนนี้นะครับผมผู้ชายคนนี้เลยคุยไป แล้วก็เลือกหัวข้อข้าต้องการเป็นพ่อค้านะครับ เมื่อคุยไปเนี่ยก็ให้ทำการกดข้าต้องการอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆกดช้าๆนะครับเพราะว่ามันจะต้องจดจำตัวเลขนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกเอาครับว่าจะจ่ายอะไรแต่ผมแนะนำว่าให้ทำการจ่าย 1,000 เซนีไปเลยนะครับผม จ่ายไปเลยแล้วเขาก็จะหักเงิน 1,000 เราไปนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นให้ทำการจำตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับ ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็ให้จำไว้นะครับ ส่วนใครที่กดรัวๆไปแล้วจำไม่ได้นะครับก็ให้ทำการคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งครับเขาก็จะบอกตัวเลขของเรา อย่างของผมเป็นตัวเลขนี้ชุดนี้นะครับก็ให้ทำการจดไว้หรือจำไว้ก็ได้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆจดตัวเลขเสร็จนะครับให้ทำการกดปุ่ม Alternate แล้วก็ U นะครับผมก็จะได้เป็นหน้าต่าง quest แบบนี้นะครับ ให้ทำการกดไปเลยนะครับผมแล้วก็อ่านดูว่าเขาให้เราไปส่ง quest ที่ไหนอย่างของผมเนี่ยจะบอกว่าให้ไปส่งที่เมืองพอนเทล่านะครับซึ่งทั้งหมดมันจะมีอยู่4สถานที่นะครับเพื่อนๆได้ที่ไหนเพื่อนๆก็ดูได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นสถานที่ส่งทุกจุดเนี่ยให้เพื่อนๆดูที่หน้าจอนะครับผมโอเคทีนี้เมื่อเพื่อนๆรู้ว่าเพื่อนๆต้องไปส่ง quest ที่ไหนเนี่ยเพื่อนๆปิดหน้าต่างไปเลยนะครับเมื่อปิดเสร็จให้เดินมาที่ห้อง warp ขวานะครับผม พอมาถึงเนี่ยให้ทำการคุยกับผู้ชายผมส้มตรงนี้เลยนะครับผมคุยเลย ทีนี้ก็ให้เลือกว่าการทดสอบใบอนุญาตพ่อค้านะครับ พอกดไปถึงเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีเมืองให้เราเลือกนะครับว่าเมืองที่เราต้องไปส่งคือเมืองอะไรตรงนี้ก็ให้เลือกให้ถูกนะครับผมอย่างของผมเป็นเมืองพอนเทล่าก็เลือกพอนเทล่านะครับจากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสที่เราจดมาเมื่อกี้นะครับตรงนี้ก็ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับเมื่อทำการกรอกไปถูกต้องแล้วนะครับก็ให้ทำการกดปุ่มโอเคไปเลยนะครับไปแล้วก็ยืนยันเมื่อเรายืนยันเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับไอเทม quest Delivery Box 1 ชิ้นนะครับผม ซึ่งลำดับต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำการไปส่งไอเทมตัวนี้ให้กับ NPC ที่เราได้รับมอบหมายอย่างของผมเนี่ยคือเมืองพอนเทล่าก็ไปส่งที่พอนเทล่าถ้าเพื่อนๆได้เมืองอื่นเนี่ยก็สามารถดูที่หน้าจอแล้วก็ไปส่งตามจุดที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปส่ง NPC เมืองพอนเทล่านะครับ ให้เราทำการเดินออกมาจากห้องนะครับผมแล้วก็ออกขวามานิดนึง เราก็จะเจอคาฟ้าตรงนี้ก็ให้ทำการ warp ไปเลยนะครับผม เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคุยกับคนที่เราส่ง quest ได้เลยนะครับผมคุยไป เราก็จะได้ voucher มา1ใบนะครับผมใบแบบนี้เลย จากนั้นให้เราทำการกด B Wing นะครับผมกลับเมืองได้เลยนะครับ มันก็จะส่งเราไปที่เมืองอัลเบอร์ตานะครับผมหรือว่าเมืองเกิดของตัวพ่อค้านั่นแหละครับผม เมื่อมาถึงตรงนี้เราจะอยู่ซ้ายบนของ map ให้เราเดินลงมาข้างล่าง โอเคครับ เมื่อลงมาถึงข้างล่างสุดของ map ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเจอ warp เข้าไปในห้องนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราทำการไปที่ห้องขวา คุยกับคนที่เราไปรับกล่องมาตอนแรกนะครับ คุยไปเลย เมื่อคุยเสร็จหนึ่งครั้งให้เราทำการเดินออก warp ไป แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะครับผมคนที่เรารับ quest ตั้งแต่ตอนแรกเลย คุยกับเขานะครับเขาก็จะทำการเปลี่ยนอาชีพให้เราเลยแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปเปลี่ยนอาชีพพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับเพื่อนที่ติดตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปแนวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ